วันนี้มาเข้าครัวกันสักคลิปหนึ่งนะครับ มาเข้าครัวกันสักคลิปหนึ่ง ครับ วันนี้จะมาแกงผักชะอมนะครับ ผักชะอมผักพื้นบ้านเรานะครับ ใส่ปลาแห้งแล้วก็เห็ดหูหนูนะครับ อันนี้ก็ปลาแห้งครับเห็ดหูหนูครับ นี่ก็เป็นชะอมนะครับ วันนี้จะมาแกงสูตรบ้านๆนะครับ สูตรครัวบ่าวหนุ่มนะครับ วันนี้นะครับ ก็มาดูว่า สูตรของผมจะเหมือนกับที่ท่านผู้ชมเคยแกงกินหรือเปล่านะครับ อย่างของผมนี่สูตรบ้านๆเลยนะครับ ผมทำกินประจำนะครับ ครับ ตอนนี้ก็บรรยากาศยามเย็นนะครับ ก็มาเข้าครัวนะครับ ก็ทำกับข้าวไว้กินตอนเย็นนี้นะครับ ครับก็เลย นะครับนึกขึ้นได้ก็เลย นะครับอยากจะแกงนะครับ แบ่งปันสูตรให้กับเพื่อนๆนะครับ หลายๆท่านนะครับ ที่ ยังไม่เคยแกงหรือว่าแกงสูตรอื่นนะครับ มาลองดูสูตรครัวบ่าวหนุ่มดูนะครับ ว่าเป็นแบบไหนนะครับ ก็วิธีการแกงก็ง่ายๆนะครับ ครับ เดี๋ยวมาพูดถึงปลาแห้งก่อนนะครับปลาแห้งนี่ ซื้อมาตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็เอาไปต้มก่อนนะครับ ต้มก่อนนะครับ ต้มเอาน้ำทิ้งไปน้ำนึงนะครับ เพราะเราจะต้มเอาพวกไขมันพวกอะไรขาวๆที่เขาทำมาน่ะครับ อยู่ตรงเนี้ยนะครับ มันจะมีขาวๆมีน้ำมันมีอะไรเงี้ยเราต้มทิ้งเป็นน้ำนึงก่อนครับ ให้มันเหลือแต่เนื้อปลานะครับเหลือแต่เนื้อปลาอย่างนี้นะครับ ครับอย่างนี้ก็โอเคแล้วนะครับนะฮะโอเคแล้วนะครับต้มเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็มาดูเครื่องปรุงนะครับ เครื่องปรุงก็ง่ายๆนะครับ ก็มีพริกแห้งครับ พริกแห้งแล้วก็ กระเทียมแล้วก็หอมแดงครับ ก็เอา3อย่างนี้นะครับ มาตำนะครับ มาตำในครกนะครับ พอตำเสร็จแล้วก็เราจะปรุงรสด้วยปลาร้านะครับ แล้วก็ ผงนัวนะครับผงนัว ครับหรือว่าผงชูรสนี่แหละนะครับ ก็อาจจะเติมเกลือเติมน้ำปลาไปนะครับ เป็นขั้นตอนต่อไปนะครับ เดี๋ยวผมจะตำนะครับแค่นี้ก่อนนะครับตำ3อย่างนี้ก่อนนะครับ พริกก็ใช้อยู่ประมาณ5เม็ดครับนะครับเผื่อท่านผู้ชมท่านไหนอยากทำตามนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็หอมแดงก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็กระเทียมก็ประมาณนี้นะครับ ก็ตำ3อย่างนี้นะครับ แล้วก็ขั้นตอนต่อไปก็จะตั้งหม้อนะครับ เพื่อความรวดเร็วนะครับผมก็ได้จัดเตรียมทุกอย่างไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ครับเครื่องปรุงก็ได้ตำเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ที่เห็นนี้ก็ที่เมื่อกี้นะครับ หอมแดงหอมขาวแล้วก็พริกแห้งนะครับแล้วก็ ส่วนนี้ก็เป็นเกลือนะครับแล้วก็นี่ก็ผงนัวหรือชูรสนะครับ ก็ได้เตรียมไว้ในถ้วยแล้วนะครับแล้วก็มี ปลาร้านะครับครับเดี๋ยวก็จะเอาทั้งหมดนี้ผสมกันนะครับ ครับแล้วก็ น้ำก็ได้เดือดเต็มที่แล้วนะครับ ครับ ก็เอาเลยครับเครื่องปรุงใส่เลยนะครับ เพื่อความรวดเร็วนะครับครับใส่ไปอย่างนี้นะครับ ครับแล้วก็รอให้น้ำเดือดครับ ครับ แกงแบบง่ายๆครับแบบสูตรโบราณเลยครับบ้านๆเลยนะครับสูตรบ้านๆเลยนะครับ ก็พอมันเป็นแบบนี้แล้วนะครับเดี๋ยวเราก็เอา ทั้งหมดที่ลงไปนะครับทั้งหมดที่ลงไปนะครับ ก็ได้เอาเห็ดหูหนูลงไปก่อนนะครับลงไปก่อนนะครับ หยิบลงไปนะครับก็ถ่ายคนเดียวนะครับทำคนเดียวนะครับ ก็จะ ภาพมันก็จะไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่นะครับ แต่ของผมนี่สูตรจริงครับสูตรจริงทำจริงนะครับนี่นะครับ ก็ท่านผู้ชม ครับได้เอาไปแกงจริงๆเลยนะครับสูตรนี้นะครับ ก็ไปแห้งมันสุกแล้วนะก็ต้มไปครั้งหนึ่งแล้วก็ใส่ทีหลังก็ได้นะครับเดี๋ยวเราเอาผักพวกนี้ใส่ก่อนให้มันแบบว่าครับให้มันสลดให้สุกนะครับ ให้มันสุกอย่างนี้นะครับ เกิดว่าเอา ผักใส่แล้วก็ผักมันยุบไปนะครับ ยุบไปนิดนึงแล้วเราก็ค่อยเอา ครับ ค่อยเอาปลาแห้งใส่เป็นขั้นตอนต่อไปนะครับ เนี่ยครับ หน้าตาแกงชะอมนะครับใส่ปลาแห้ง สูตรครัวบ่าวหนุ่มของผมนะครับ ก็ตักใส่ถ้วยแล้วก็จะหน้าตาประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะกินโชว์สักคำสองคำนะครับ กินโชว์สักคำสองคำครับ เดี๋ยวซดน้ำก่อนนะครับกลิ่นหอมสุดยอดเลยอ่ะ ท่านผู้ชม กล้องมีกลิ่นนะผมจะให้ดมกลิ่นได้ด้วยเลยนะ มันหอมมากเลยนะครับซดน้ำก่อน <coughs> โอ้สำลักเลยขออภัยครับ <coughs> ซดแรงมาหน่อยนะครับ <coughs> เดี๋ยวกินกับข้าวเหนียวนะครับสักคำนะฮะ ครับกับข้าวเย็นเย็นนี้ครับ อร่อย ครับ เห็ดหูหนูก่อนนะครับเห็ดหูหนูก่อนครับ สดเลยนะครับ กรุบกรุบเลย นี่เป็นปลาแห้งนะครับปลาแห้งครับ ปลาแห้ง กินเลยครับกินเลย อร่อย ยอดเลย หอมปลาแห้งจะหอมนะครับหอมมากครับ มาปิดท้ายด้วยครับชะอมนะครับ ชะอมอีกคำนึงนะครับ การกินเราก็จะงออย่างนี้นะครับงออย่างนี้นะครับ งออย่างนี้ แล้วก็จะใส่ปากแล้วก็ดึงรูดออกมานะครับ ครับ ครับผมใส่ปากนะครับก็ฟังแต่เสียงแล้วกันนะครับผมไม่ได้ถ่ายตอนกินนะครับ ดึงรูดออกมาอย่างนี้นะครับ นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเอาข้าวเหนียวสักคำนึงนะครับสักคำนึงครับ ครับ ฮะ สักคำนึงครับ เมนูอาหารเย็นวันนี้ครับอาหารรสเลิศนะครับ พี่น้องบรรณาเรา สุดยอดเลยอ่ะ เดี๋ยวอีกคำนึงผมนู้อีกคำนึงนะฮะ สุดยอดครับ ลองทำกินดูครับง่ายๆนะครับ เมนูบ้านๆเรานะครับไม่นอกมานาวเรา สุดยอดเลย อร่อยมาก ก็คลิปนี้ก็แบ่งปันสูตรนะครับ ครับก็สั้นๆนะครับพยายามทำคลิปให้รวดเร็วนะครับเพื่อเพื่อนๆจะได้แบบไม่ได้ดูนานนะครับแบบรวดเร็วนะครับ ทีนี้ก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ